ว่าด้วยเรื่องเรื่องหุ่นอะทุกคน คนโกเขาถอดเสื้อเขาร้อนเนี่ยเอ็นดู คือแบบ อืม ไอ้เต้าไขมัน เหมือน เหมือนที่พี่ก้องพูด ไอ้เต้าไขมัน จ้า พ่อไขมัน <laughs> เอ็นดู ไม่กล้าถอดเสื้อ บอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่กล้าถอดเสื้อ เพราะว่าตัวเองอ้วนอะไรอย่างนี้ แต่ใดๆ บุ๋ม ไปไปโอดิโอทุกคน เรื่องหุ่นเรื่องซิกแพคไว้ใจ ของไปไปโอดิโอเขาเรียกวัน คือใดๆแล้ว แต่อีกคนหนึ่งเนี่ยที่ขิงอะรู้ได้ไง รู้ได้ไง แต่ อีกคนที่ขิงแล้วไปดึงเสื้อเขาแบบให้เห็นหุ่นเขาอะ เขาซ่อนรูปเขารู้ไงว่าไปไปโอดิโอเขาซ่อนรูป อืม ว่าแต่ว่าเขาหุ่นดีจริงนะจ๊ะ เอวเป็นเอวจ้า บอกเลย ตูดเป็นตูดสะโพกเป็นสะโพก จริงนะทุกคนไปไปโอดิโอเขาหุ่นดีมาก อืม บุ๋มอายอะเอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ก็มีเพื่อนขิงอะนะ ใช่สิ เราไม่ใช่ไปไปโอดิโอนี่ เราไม่ได้หุ่นดี เนาะอือเราโชว์แบบไปไปโอดิโอไม่ได้ แน่จริงเปิดเสื้อสิ คนโก้ แน่จริงก็เปิดเสื้อเพื่อนเด ไม่กล้าใช่ไหมล่ะ หรือยังไง อะไร ขิงทำไมเนี่ยบุ๋มขิงแทนเขาอะ
กับทุกทุกคน
เพลงนี้ออกจากหัวกูไปได้ไงเนี่ย ป๊าดลืมตั้งแต่ท่อนแรกจนท่อนสุดท้าย หนูลูก เพลงช้าลูก เพลงช้าเพลงช้าแม่หนูอยู่ไหนแม่หนูคนไหน
อ๋อเด็ก
เด็กอะไรนะ
ขนาดเด็กปาจีนนะเนี่ย
เด็กเอง
ฮะ
อ๋อไงอ่ะ ฮะ อะไรไงไง
เดี๋ยว มึงเอานี่ออกจากปากก่อนครับ
กูใส่มาบ่เกินสี่เพียงจักเถี่ยแต่ละมือ รู้ไงเห็นไหมรู้ทันปั๊บผมไม่ได้มองนะว่าพี่ป๊อปเดินขึ้นมาผมปั๊บ ทุกคนอาจจะไม่รู้ซะแล้วที่ใช้ถอดอีกตัวหนึ่งว่าช่วงปัจจุบันนี้ผมมีกี่โผใหญ่แห้ง ไม่ได้พูดเล่น ปีหน้า ปีหน้าผมขอแค่ปีหน้าเท่านั้นแหละ
ปีหน้าแล้วจะผอมเลยใช่ไหมครับ
เหมือนเดิม อีหลี โอ้ยบอกข่อยไม่ได้อยากอายเด้อข่อยบอกก่อน มันดีมากเจ้าแล้วเวลาคอยอาบน้ำคอยถอดเสื้อผ้าคอยเห็นโอ้ยจริงๆนะนั่งนั่งเหมือนกับมาดูเสียงอีสาน ทำอะไรครับ
ไอ้เรื่องไอ้เรื่องหุ่นมีซิกแพคนี่ มันอยู่ใน ร่างกายผมตลอดครับ
อันนี้เวลาอยู่ต่อหน้าพี่พี่ เอฟ ซี เวลาพี่พี่ เอฟ ซี กลับบ้านมาแล้วอยู่ในห้องคนเดียว เขาเห็นไม่ชัด อันนี้เวลาอยู่ต่อหน้าพี่ เอฟ ซี ออกกล้องออกทีวีคนเรามันต้องดูดีฮะ นี่ฮะ ถ้าเป็นหุ่นแบบนี้ปั๊บรับรองไม่เกินสองเดือนไม่ว่าจะเป็นฟิตเนส หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่ดูแลร่างกายน่าจะเข้าให้ปลายปลายเป็นพรีเซนเตอร์
สั่นแล้วสั่นแล้วสั่นแล้ว
อย่าเพิ่งมึงอยู่ไปก่อนกูยังไม่กูยังไม่เล่นมุกเดี๋ยว เวลาที่พี่พี่ เอฟ ซี ไม่อยู่อยู่กับตัวเองในห้อง ปล่อยออกมา ปล่อยออกมา ไปดูน้ำดูน้ำดูน้ำไปด้วยเออ กูว่าพวกมันมึงอ้วนแล้วล่ะ เป็นเก่าหรือเป็นโปลิโอหรือจังไหน <laughs> เหมือนทุกคนมาดูมาดูหมอลำ เนาะปูเสือเนี่ย